คุณผู้ชมครับคลิปสั้นบ้านทุ่งในวันนี้นะครับสตังมาหยุดพักรับประทานอาหารเที่ยงที่ลานหินเขาเรียกว่า
เทพลานทอง
เทพลานทอง เทพลานทองนะครับ บริเวณนี้จะเป็นน้ำตกเหรอครับ
ครับผม
อ๋อพอดีช่วงที่เรามากันในวันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนเริ่มตกแล้ว น้ำตกก็เลยกลายเป็นสีช็อกโกแลตแล้วเนาะวันนี้เมนูที่เราพกกันมาก็คือข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วบองมีปลาทอดนะครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
เลือด
ยอดผักซ่าเลือดครับมีทั้งแบบยอดขาวและก็ยอดแดงเดี๋ยวเรามาทดสอบรสชาติยอดแบบกินเปล่าๆก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
ครับผมนินด้วยกันครับ <laughs> นะครับอันนี้แบบยอดขาวก่อนนะครับกินเปล่าๆก่อน มันจะมีรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็ฝาดตามมานิดหน่อย นะครับ กลิ่น มี กลิ่นของแมงแคงแต่ยังไม่รุนแรง นะครับ พอดีพอดีอันนี้คือแบบยอดแดงนะครับก้านแดงคุณผู้ชมครับเขาจะนิยมกินกันแบบนี้อ่อนๆนะครับ ยอดแดงนะครับจะมีรสชาติฝาดนำขึ้นมาแล้วก็ยังมีความเปรี้ยวแต่ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วระหว่างเปรี้ยวกับฝาดแต่ที่สำคัญก็คือว่า กลิ่นแมงแคงหรือว่ากลิ่นปักขยงเนี่ยที่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นครับเดี๋ยวสตางค์จะทดสอบกับแจ่วบอง นี่ครับคุณผู้ชมครับแบบนี้เขาไม่เรียกว่าจ้ำเขาเรียกว่าคุยถ้าเกิดจ้ำนี่มันแตะแตะแตะแต่สตางค์ชอบแจ่วบองก็เลยคุยมาเป็นตอนอย่างนี้เลย <laughs> มาเป็นอย่างนี้เลยครับ
นี่เดี๋ยวไอ้ ใบแก่มัน
คุณผู้ชมครับอันนี้แบบยอดอ่อนเนี่ยสตางค์เด็ดได้แต่ยอดหนามแข็งๆเนี้ยคุณลุงจะมีวิธีการ
แนวตั้งนี่อย่าไปจับ
อืม
นี่เราจับตรงนี้
ครับ เออ
นี่จับตรงนี้
ครับกล้องจับเลยครับกล้องจับเลยเออน่า
รูดมาเลย
ลุงบอกว่าอย่าไปจับตรงหนามคมมันแต่ดูยังไงยังไงก็ไม่มีช่องว่างให้เลย
เอาเดี๋ยว
แล้วลุงลูดปื๊ดเลยคุณผู้ชมครับ ลูดปื๊ดนี่คือหนามหายไปหมดเลย
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ตัวแก่มันอะตัวไอ้แก่มัน
เอาตัวไอ้แก่นะ
เออ
อ่าอ่า
นี่ นี่ นี่เราจับ จับข้างล่างนี้จับข้างๆมันนี่
ครับ ครับผม
จับข้างๆนี้
ครับ
เราจับนี้
ครับ
นี่ เราจับ
อ๋อ ลุงทองคำให้วิชาความรู้ในการรูดหนามให้เรียบ หนึ่งสองสาม
อ้าว
รู้เรื่อง
นั่นแหละ
โอ
การรูดห้นาม
คือจะมานั่งเด็ดกินทีละใบมันก็ไม่ไหวนะลุงเนาะถ้าเกิดว่ายอดอ่อนเนี่ยเราเด็ดง่ายคุณผู้ชมแบบนี้เด็ดปุ๊บได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นใบแก่วิธีการกินก็คือต้องรูดแบบนี้นั่นเองกินกับแจ่วบองคู่ข้าวเหนียวนี่โอ้โหสุดเฟี้ยวเลยแซ่บหลาย
จับข้างๆ แซ่บหลาย
แซ่บปันได
อีหลี
แซ่บอีหลีอีหลอบอ
ครับ
แซ่บอีหลีอีหลอเลย ภัตตาคารบ้านทุ่ง